บนเวทีนี้คือทีมงานแจ้งมาพักสามยกนะคะแต่ละท่านเชิญค่ะ
เริ่มมาก็ใส่กันเลยครับ โอ้โหครับกลางสนามหูใหญ่เลยครับ
นี่มวยสามยกจะต้องเป็นประมาณนี้นะคะเปิดหัวมานี่ต้องเร่งทำเวลาต้องเร่งทำเวลาเออเพราะว่าไม่ให้ต้องดูเชิงไม่ต้องลองเชิงกันให้ยากเปิดหัวมานี่ใส่กันเลยนะเบิ่งแบบวันลุมพินีนะ
โอ้ครับตัดลำตัวครับ
เออ
เต็มกำปั้นเลยครับเมื่อสักครู่ครับ
สามยกก็สนุกได้สามยกก็สนุกได้
โอ้โหครับ
จัดเต็มจัดเต็ม
เอาครับ ใส่คืนแล้ว ล็อกมาเอามีหรือเปล่า มีแล้ว โอ้โหครับ บรรยายแทบไม่ทันครับหมัดเร็วเหลือเกินครับ ต่างคนต่างเดินแล้วครับ หมัดใครจะแม่นกว่ากันครับ โอ้โหครับโดนแล้วกันแล้วครับ เหยียบซ้ายไม่สนครับ ของน้องโอ๋ไม่สนครับ ลุยไปแล้วเอาเข่ากับเท้ามาด้วยครับ โอ้ยผ่านไปนิดเดียวครับ โอ้โหครับ โอ้ย โอ้โหครับโอ้โห โอ้โห โอ้โหครับโอ้โห
บอกแล้วว่าสามยกต้องดังได้ นี่ละมวยสามยกนะ ร้อยตำรวจเอกชินวงศ์ปัญญาสายนะคะทำหน้าที่บนเวทีในค่ำคืน
อย่างอื่นไม่สนครับหมัดอย่างเดียวครับ เอาครับ
นี่
มา
มันมวยสากลไปแล้วต้องออกนะมันมวยสากลไปแล้ว สอนอะไรแดงน้ำโอน้ำเงิน
โอ้โหมวยปั้มดีนะครับน้องโอเนี่ย
โอ้
โอ้โหปั้มเหนื่อยเลยครับช่วงแรกครับ ที่งานครับ บรรยายนั่นกับท่าน
แล้วแต่วันสีเหตุไปแล้ว สามยกเท่านั้นเด้อเออสองดาว แดง เออทางฝั่งสอนนารายณ์น้ำเงินน้องโอไปกับสามพันส่วนคู่ต่อไปเป็นธนูทองกับต้านะคะธนูทองกับต้า ต่อจากนั้นกุหลาบขาวหมัดเทวดา แล้วก็คู่เอกเลยนะครับเสือเพชรครับผู้ใหญ่แดนในที่ประชาสัมพันธ์หน่อย ไปกับสามหมื่นครับฝั่งละหมื่นห้าคู่เอก หมัดเทวดามาสามพันกุหลาบขาวติดต่อ เสือเพชรกับทางด่วนลงตัวกันที่สามหมื่นนะครับคู่เอก อีกสักครู่ประมาณสองคู่สำหรับคู่เอกนะคะ
ยกที่สองครับพี่เลี้ยงลงครับพี่เลี้ยงลง
มาดูมาชมสอนอะไรกับน้องโอ สามยกนะ
ยกที่สองครับ
ยกสองค่ะ
น้องโอปรับมวยมาใหม่แล้วครับ <laughs> ล็อกแล้ว ขึ้นคอ ซ้าย
วันนี้ขอบคุณสาวสวยของเรานะคะ ดูแลทีมงานผู้บรรยายดูแลท่านผู้มีเกียรติอย่างดียิ่ง
เอีย ถีบแล้วเสียงซ้ายซ้ายอีกแล้ว <laughs> อะไรอะไรก็เริ่มไม่เหมือนเดิมแล้วครับ มือเข่าก็ยังไม่มีครับมันล้า ต้นต้นออกไปเยอะครับ โอ้ครับ เริ่มใช้ศอกแล้ว เอาเอายังไงครับยังคนละมือหรือเปล่าครับ
โอ้โอ้ หนักมาแล้วหนักมาแล้ว จัดหนักจั เต็มกับคู่นี้ ยกสอง สอนอะไรแดงน้องโอน้ำเงิน ผลการศึกษาในสามวันไม่สนแล้วตอนนี้เอาให้ได้ใจเอาให้ได้ใจ
โอ้โหครับ โอ้
มาแล้วครับเออ
จับเรียกเมาแล้วลงให้หน่อยเอาอีกแล้วครับของขึ้นอีกแล้ว
สียานบ่สียานบ่ สียานบ่รุ่นนี่พอละ ใหญ่มาพร้อมๆกันนี่นี่ อ่ะสอนอะไรแดงครับน้องโอน้ำเงิน สะเทือนสะเทือนเวทีหมอลำมวยไทย
เพิ่มเริ่มพยายามเข่าเอามาหรือเปล่า บ่ได้เอามันมันเข่าอ้ายเลยสิ
คือห่อนเถอะเนาะช่องเมฆคือห่อนเถอะเนาะมื้อนี้เนาะ
โอ้
บนเวทีร้อนแรงบนเวที
โดนครับทุบยังไงครับ ทุบเยอะๆน้องโอ๋ ยังไง คืนไม่คืน โอ้โอ้ โอ้อย่าจับเสื้อเข้าอย่าจับเสื้อ โอ้ อย่าลืมตังทอนนี่ โอ้ โอ้มาเบิ่งคนตู้เส้นกันเด้อพี่น้องเลย โอ้ เดินทางช้าลงนะครับมา
นี่ นี่ได้ใจได้ใจเจ๊นกเราหรือเปล่าได้ใจหรือเปล่าคู่นี้ ความมันความมันผู้ใหญ่ของเราผู้ใหญ่ใจดีนี่เตรียมแจกอยู่แล้ว
โอ้ จอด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 
พ่อพ่อก่อนพ่อก่อน
เราจะ
โอ้
ยกออก
อีกยกเดียวครับ เติมน้ำมันเติมน้ำมันคลินิกไหนสิทำงานบอกมา สิฉีดวันไหนคลินิก คุณหมอครับคุณหมอขายยาฉีด สอนอะไรแดงน้องโอน้ำเงิน อีกหนึ่งยกครับ
เบิ่งดีๆเด้อฉีดยาอย่าฉีดยาชาเด้อ
สำหรับนักมวยที่ชกไปแล้วนะครับมารับค่าตัวเด้อถ้าซ่าก็นี้อาจบ่ได้ก็ได้นะครับ
เออ เออ
เร็วเด้อเร็วเด้อ
เออ
ยาฉีดก็ยิบให้ถือขวดถือหลอดเด้อยาจะเอาแต่ซี่สั่นที่แล้วมาเด้อโควิดมันไปแล้วเอาหลอดใหม่ๆมาแล้ว เออเบิ่งว่าฉีดเบิ่งว่ายามันสิหมดอายุบ่
รับค่าตัวนะครับ
แต่สิฟังจังได้ดีว่าซั่นไอ้เจ้าสอนอะไรว่าไอ้เจ้าน้องโอ๋ว่าอีเนียงหลายซะเหลือเกินเขาบอกอะไรคอยหัวเออล่ะ คอยโมโหคอยสิฟังผู้ใดล่ะว่าคอยสิเอาตามแห้งกำลังของข่อยล่ะเวลาที่เหลือนี่
เอาเต็มที่เต็มที่เต็มที่
เออ เออ พี่น้องทั้งช่องเมฆของเราเสียมวยมวน
ก็ยังไม่ห่างครับคู่นี้ครับ
โปรโมเตอร์ทิมมี่โปรโมเตอร์ ตำรวจนี่ก่อนมันนี้ยิ้มละพี่น้องมาหลาย โอ้ทุก เดือนนะคะเราเจอเจอกันที่นี่นะคะเดือนละครั้งนะคะกระเป๋าเรื่องโปรโมเตอร์จิมมี่ของเราโปรโมเตอร์หนุ่มไฟแรงอีกรวมสร้างสรรค์วงการมวยไทยของเราเยาวชนต้นกล้านะคะลูกหลานของเราได้เคลื่อนไหวนะคะเอาเวลาที่เหลือครับหนุ่มสอนอะไรหนุ่มโอครับ
ยกสุดท้ายครับยกที่สามครับ
หน้าที่ของท่านครับสอนอะไรแดงน้องโอน้ำเงินยกสุดท้าย
สามมาแล้ว
ยกสุดท้าย
โอ้ โหเมียเข่ามาด้วยครับน้องโอ โอ้ โอ้ ซ้ายอีกแล้ว ทุบลำตัวครับ เข่าก็มี
ต่อสองโดนสองครับ
มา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 แล้วร้อยสามสิบ
โดนอีกแล้ว
ร้อยสามสิบเอ็ดร้อยสามสิบ
มาอีกแล้ว โอ้ เสียมา
ผู้ใดพ่อผู้ใหญ่ใจดีผู้ใด
หยุดอย่าหยุด
ไผสิอดได้ไผสิอดได้ดิจบแม่จบ
เอ้
จบยกพิเศษให้นักชกไป
อย่าหยุด
จบ
หยุด
โอ้โหชกได้ใจจริงๆเลย
โอ้
โอ้
อย่าหยุดอย่าหยุดไม่หยุดเป็นเรื่อง อ่าหยุดเป็นเรื่อง
โอ้โห
หยุดเป็นเรื่อง
เบิ้งไอ้สีเดียว
อย่าหยุด
ไอ้พี่เลี้ยง แม่สอนอะไรน้องโอ๋ ไอ้จะหมดกัน
เมาหมัดหรือเปล่า อย่าหยุด หยุดเป็นโดน โอ้
พี่เลี้ยงบอกมึงอย่าหมดมึงอย่าหมดมึงอย่าหมดเดี๋ยวกูโดน
โอ้
เดี๋ยวกูโดน
โอ้ เริ่มฟื้นแล้ว
จะไปหาเรื่องสาวน้อยผู้หลายจ้ะ
มาตัวที่ไหนต้องโดนนี่ละ โอ้แข้งก็มาแล้ว
สุดยอดสุดยอด
โอ้ ไอ้จังไม่เห็นดีแล้ววะ โอ้คืนพ่อพ่อไอ้แต่แน่ดีนี่ละ โอ้เริ่มโตแล้วครับ อะไรกันโอ้ โอ้ ต่างคนต่างหมด หมดแล้วอย่าหยุด
ไปที่เบิร์ดก้อนกันเนี่ย
หมดยกสุดท้ายขอเสียงปรบมือให้มวยคู่นี้ด้วยนะครับ
ปรบมือค่ะพี่น้องปรบมือ
โอ้โห ครับ ยังไม่มีใครรู้ครับว่าใคร
รอผลอย่างเป็นทางการไม่รู้ว่าใครแพ้ใครชนะแต่ตั้งใจคนไทยครับ
โอ้โห
ชื่นชมชื่นชมนักชกทั้งสองฝั่งแล้วก็ชื่นชมทีมงานทั้งสองฝั่งด้วย
โอ้โหครับไปที่น้องโอ
ที่น้ำเงิน เอายินดีกับน้องโอสิทธิ์สนธยาโอ อาจารย์สนธยาเจปราณีกับชัยไปกับศรีสะเกษตัวนี้พี่น้องเอ้า สิบสามเจอกันโนนบนนะคะสิบสาม